ก่อนจะเราอยู่ใน GTA ครับมา โอเคตันจะยากหน่อยนะครับ มาเลยเกมซื้อถ้าเราไม่ไหวก็เอาสะพายมาช่วย แล้วก็กด skill ครับ โอเคกด skill มันไม่กันระเบิดมาแล้ว ผมจะวางมาเฟียต่อเลย ยิงไปเรียบร้อย โอเคครับก็เอา ดีเจตายหมด แม่มันแค่มันจะเล่นยากหน่อยนะครับ กด skill เล่นตามเดียว พอล็อก เดี๋ยวก็เราก็เอากูเล่นจากกันหน่อย เรียบร้อยครับ ผมจะวางมาเฟียเลย โอเคมาเฟียกูเล่นนะมันล่างมันวางได้แค่7ตัว ผมจะวางอัพแต่สายล่างนะครับเพราะว่าการทำนี่ ไหนตายแล้วก็ ให้ตายไปเลย แค่นี้เลยผมจะได้เงินอย่างเดียว โอเคเราเงินอยู่ ผมก็อัพโกลเด้นก่อน โอเคครับ เอาไปใส่ให้หมดครับใส่ให้หมดตรงนี้ ในอนาคตมันจะให้เงินเราเยอะมาก เอามาเฟียให้การสูงสุดแล้วครับมันเราจะได้ เงินเยอะแบบป๊อปป๊อปรวยรวยครับเราต้องเน้นรวย โอเคผมก็อัพมา เน้นสายบนอย่างเดียวเน้นฟาร์มอย่างเดียว โอเค ก็อัพโกลเด้นจะกระหนอดตาเนี่ยเราก็ตัดผมจะเล่น สายล่างเลยครับเล่นสายล่างเดียว มาเฟียหุ่นเยอะครับมาเฟียโกลเด้น มันเรียกสมุนได้ครับสมุนมันเป็นร่างโกลเด้นแล้วมัน ไปจุดก่อนดีขึ้นแหละ แล้วก็ สายให้หมด คือดรอปเงินเยอะขึ้นนะครับ ผมปรับคนหนึ่งอยู่มันจะ ของเรายังไม่ฟูเราต้องเตรียมพร้อมก่อน โอเค เนื้อเอโคลูกกระจอกแล้วก็สายให้หมด สายให้หมดครับถ้าเราฆ่าเราจะได้เงิน แต่ตัวรัวครับตัวรัว ดีเจช่วยหน่อยครับโอเค ผมต้องวางโกลเด้นให้สุดครับ คือตัวบิน ยังไงก็โดนป้อมอากาศเราเอาสายลาครับถ้าแบบที่แคบ โอ้ยผมจะใส่บาเรียต่อ ไม่ใช่บาเรียสายบนนะครับบาเรียสายล่าง แล้วก็ค้าง โอเค สายล่างมันจะไว้หน่อย โอเคครับมันมีตัวโหดมาครับ ลูกกดจอกแล้วก็เราอัพกด กูได้มาเฟียเรียบร้อยแล้วเราไม่ต้องมีปัญหาเลย วางโกลเด้นอย่างเดียวแล้ว ก็เสร็จจะวางยากหน่อยนะครับโอเค นี่วางอะไรนี่ ก็ ตึงๆหน่อย ไล่ขอไปสายให้หมดสายตัวเงินให้หมด สายให้พวกลูกเจ้าให้หมดเราต้องหลับเงิน ไว้เราต้องเอาเราอัพขั้นจะกระหนอบเป็นขั้น โคนขั้นหัวนะครับโอเคมันจะไม่เจาะก่อนนะ โอเคมันมาเยอะ สายเยอะ ไปอัพให้โคเดนจากกระหนอนไปเป็นตามเมนหลัก ใส่ไว้ให้มัน ต้องวางดีๆด้วย ระบบไฟ มันก็จะตึงหน่อย มันแมทที่แคบมาก ทำให้หมดครับแต่ จะเอาอะไรก็ได้ครับขอให้มันมีน้ำเมจ โอเคเป็นเยอะหน่อย ต้องชนกันหน่อย โอเคครับ100สายรัวๆสายรัวๆ ความรัวครับความรัวครับ โอเคไว้40แล้ว วอดมาแล้วนอน โอเควอดมาแล้ว มาได้อยู่โอเค มันจะเริ่มตึงแล้วมันจะเริ่มตึงแล้ว เราเล่นแมทที่แคบมันก็จะเหมือนนี้แหละครับ โคตรวุ่นวาย โคตรวุ่นวาย คำสั่งสิล่างสายบนครับสายล่างสายล่าง ปุ๊บ ปุ๊บ โคตรวุ่นวายจริงๆด้วย พอห้ามโหลดเด็ดขาดครับพอห้ามโหลดเด็ดขาดครับ โอเคมันโหลด ปุ่มโอเลน่าใส่โล่ไว้อยู่ แล้วก็เราเงิน ใช่เยอะแล้วครับไปผมจะวาง เสาผีครับให้มัน เป็นน้ำเป็นหลักครับโอเค เป็นน้ำเป็นหลัก เราจะตึงหน่อยครับโอเค กด skill อย่างเดียว กดแฟนเราก็อันตราย โอเคบอสมาแล้ว บอสเอตัวสองครับ แล้วแม่งก็ไปยิงหนาก็ยิงไม่ยิง โอ้สาที่อาร์มาอีก แล้วกด skill แล้วกด skill แล้วกด skill ครับ มาเยอะแล้วนะก็กดซับกดให้หมด กดจะกระหน่อยให้หมดครับ โอเคมันยิงสาว ไปด้วย โอเคครับบอสมันเริ่มอาละวาดแล้ว แล้วกด skill จากขนาดแล้ว โอเคถ้ามันกด skill แบบนี้มันปลอดพิสัยแน่นอนครับ ถ้าเราไม่ barrier ก็ใช้ได้ครับโอเค อย่าพูดเยอะ และตัวฮีโร่คือโคตรเกลียดนะครับไอ้พวก คือมินอยู่กับพวกบอสเพลเตอร์สองครับ เรามีน้ำเมจครับเราก็กด skill รัวๆครับไม่สนอะไรแล้ว คือโคตรยากด้วย กดไม่สนอะไรแล้ว กดให้หมดครับยาสายให้หมด ให้กูไป โอเคล่องหน ลองหมุนไปช่วยอะไรไม่ได้หรอกครับโอเคเรียบร้อย <laughs> โอ้ ยาก โอเคครับ ผ่านมาได้ ทำเวลาได้ครึ่งชั่วโมงครับโอเคถ้าเราไม่เล่นด่านมันบวกวนทางนั้นนะครับโอเคก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับเราไปก่อนสวัสดีครับ